เอาครับ
นี่มีโกโก้ด้วยอ่ะ นี่ลมแรงมากเลย เย็นเนาะ
อ่า เอาครับเดี๋ยวหลังจากที่พวกเรากินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เราก็เดินมาเรื่อยๆจนเรามาเจอร้านร้านเนี้ย
แต่ ถ้า แต่ถ้าอยากรู้นะครับ ว่ามันคือที่ไหน
งอ เอ เค บี สี่แปด คาเฟ่
เอ เค บี Cafe ครับสาขานัมบะ ร้านปิดสองทุ่มนะครับ ปิดเร็วมาก
ไม่ได้จะกินเลย
เอาละครับเดี๋ยว
อุ้ยหนาว
แอดมินนัตสึกิจะ พาเข้าไปชมนะครับว่า ข้างในร้าน เอ เค บี สี่สิบแปด Cafe สาขานัมบะเนี่ย
ไม่ใช่
เป็นยังไง
อันนั้นไม่แน่ใจว่าเอาเอาเอาไข่หมายถึงว่าเอาอย่างอื่นมาแปะมากกว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันที่นี่มันเป็นคาเฟ่ปะวะคาเฟ่ กินโบราณปะมงบังเออ มง
นะครับอ่า
นี่ไง เข้ามากันเถอะ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นอันเนี้ยเขาอ่านว่าดึงนะ